ค่ะ วันนี้นะคะเราได้เจออานายแพทย์อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณหมอประทับใจอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเอเจลคะ
ก็ที่ประทับใจมากคืออูมิครับ ซึ่งอูมิเองเนี่ยตอนแรกเนื่องจากก่อนที่ก่อนจะใช้นะครับ ตัวเองตรวจคนไข้เยอะมากวันหนึ่งเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ราย แล้วก็เวลาตรวจทีนึงจะเป็นหวัดบ่อยมากครับ เดือนหนึ่งจะเป็นทุกๆ สองถึงสาม อาทิตย์ต่อครั้งเลย แล้วก็หลังจากที่ใช้เพื่อนเอเจลที่ชื่อว่าอูมิมานะครับตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยจำไม่ได้แล้วครับว่าเป็นหวัดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เรารู้สึกได้เลยครับว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นจริงๆไม่ไม่เป็นหวัดบ่อยๆเหมือนเดิมแล้วครับ ถ้าคนที่เป็นภูมิแพ้นะครับ แนะนำเลยคืออาจจะต้องใช้เอ็กโซสีม่วงอูมิสีเขียวนะครับ แล้วก็อาจต้องมีการดีท็อกซ์เพิ่มด้วยคือกรีนสีเขียวด้านหลังของผมเนี่ยครับ ซึ่ง สาม แพ็กเกจนี้ที่ใช้เป็นประจำเนี่ยเห็นผลเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ครับ เพราะว่าภรรยาหมอเองตอนแรกก็เป็นภูมิแพ้หนักมาก ถึงขนาดว่าเป็นไซนัสอักเสบเลย ตอนนั้นจะต้องผ่าตัดแล้วนะครับ แต่ว่าก็ใช้แค่เอ็กโซกับอูมิทานเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยต่อเนื่องกันเย็นเดียวหยุดยาได้หมดไม่ต้องพ่นจมูกไม่ต้องล้างจมูกแล้วครับ ตั้งใจว่าจะทานไปตลอดชีวิตเลยครับ และให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านทานทุกคนเหมือนกันครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับทริคดีๆ จากคุณหมอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ